สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ตาจะ มาทำอาหารที่แบบจืดๆมั้งนะ ตาจะต้มฟัก กับไก่มะนาวดอง ลองดูที่ว่าต้มฟักกับไก่มะนาวดองของตาเนี่ย วิธีทำทำยังไงลองติดตามดู เราจะมาบุบกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะเดี๋ยวเราจะไปใส่กับต้ม เดี๋ยวเราตำเสร็จเราก็จะไปใส่ต้มฟักไก่กับมะนาวดองนะ เราไม่ต้องตำละเอียดนะ ตำพอบุบๆพอนะ เรามาดูส่วนผสมที่เราจะต้มฟักไก่กับมะนาวดองนะ ก็มีฟักที่เราหั่นแล้วเตรียมไว้แล้วนะ ต้องใช้ฟักแก่นะ แล้วก็ไก่มันมีทั้งไหล่ไก่แล้วก็สะโพก เห็ดหอม แล้วก็กระเทียมพริกไทยรากผักชีเราแค่บุบๆพอไม่ต้องตำละเอียดนะ แล้วก็ต้นหอมผักชี แล้วน้ำมันหอย แล้วก็มะนาวดอง น้ำปลา แล้วก็ชูรสรสดีถ้าเราไม่ชอบไม่ต้องใส่นะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ซอสฝาเขียว แล้วก็เกลือ เราจะมาปรุงน้ำซุปที่เราจะต้มฟักไก่กับมะนาวดองนะ เราจะใส่กระเทียมพริกไทยและผักชีแล้วบุบไว้ มะนาวดองเรายังไม่ต้องใส่เนื้อมะนาวนะใส่น้ำลงไปก่อน ก็น้ำปลา แล้วก็น้ำตาล ก็น้ำมันหอย แล้วก็ซอสฝาเขียว ก็ชูรสรสดีที่เราไม่ชอบไม่ต้องใส่นะ แล้วก็เห็ดหอม ไอ้ต้มฟักไก่มะนาวดองเนี่ยพอไก่มันเริ่มสุกนะเราก็จะใส่ฟักลงไป มะนาวดองนี่นะเราจะใส่ไว้ข้างบนนะเพราะว่ามันมันจะได้เวลาเดือดมานานมันมันมะนาวมันจะได้ไม่แตก ต้มฟักไก่มะนาวดองตาเสร็จแล้วนะเนี่ยลองดู มันเสร็จแล้วนะมันเปื่อยได้ทีแล้วตาก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลย เนี่ยต้มฟักไก่มะนาวดองตาเสร็จแล้วนะ ให้ลองดูลองเอาไปทำกันดูนะทำค่ายก็ได้ทำกินที่บ้านก็ได้นะ แล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะ แล้วก็กดเป็นกำลังใจตาติดตามให้ตาตาจะได้ทำคลิปต่อไปให้ดูอีกนะ อร่อยต้องลองนะ